Hello everyone, welcome back to the channel. Channel name Thailand วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถกระบะเพื่อการพาณิชย์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังมาแรงในปี 2025 จากประเทศอินเดียนั่นก็คือ Tata Intra V50 รุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานในทุกเส้นทาง ทั้งในเมืองและต่างจังหวัดโดยรุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดุดัน แข็งแกร่งและบึกบึนตัวรถมีเส้นสายที่ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบฮาโลเจนทรงเหลี่ยมใหญ่ มีดีไซน์ไฟ daylight แนวนอนพร้อมกระจังหน้าสีดำเงาขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและบึกบึน กระจกมองข้างดีไซน์ใหม่เพิ่มทัศนวิสัยขณะขับขี่ ตัวถังมีความยาวรวมกว่า 4.7 เมตร และระยะฐานล้อที่กว้างทำให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้เยอะ โดยเฉพาะกระบะหลังที่มีขนาดใหญ่ถึง 9.8 ฟุตพร้อมพื้นกระบะเหล็กเสริมความแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้มากถึง 1,500 กิโลกรัมเหมาะสำหรับงานบรรทุกหนักในชีวิตประจำวันหรือการขนส่งพาณิชย์ขนาดย่อม เข้ามาดูภายในกันบ้าง Tata Intra V50 ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและใช้งานง่าย มีที่นั่งสองที่พร้อมเบาะผ้าสีเทาที่นั่งสบาย คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น มาพร้อมพวงมาลัย Power แบบไฟฟ้า EPAS ระบบปรับอากาศที่เย็นเร็ว และมีที่เก็บของหอลายจุดทั้งคอนโซลหน้ารถที่วางแก้วน้ำรวมถึงช่องเก็บของใต้เบาะนอกจากนี้ยังติดตั้งหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่ที่อ่านง่าย อีกทั้งยังมีช่องเสียบ USB และวิทยุ FM AM รองรับการเชื่อมต่อเบื้องต้นเหมาะกับคนขับที่ต้องการใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ขับทางไกลก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า ในด้านสมรรถนะ Tata Intra V50 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1,496 cc แบบ 4 สูบ Inline CRDiD Engine ที่ให้พละกำลังสูงสุด 80 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 220 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ซึ่งได้รับการปรับอัตราทดใหม่ให้รองรับทั้งการขับทางราบในเมือง และการปีนทางชันหรือทางออฟโรดได้ดีขึ้น โครงสร้างแชสซีเป็นแบบกรอบเสริมแรงแบบ ladder frame ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการบรรทุกของหนัก ขณะเดียวกันช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Semi Elliptical Leaf Spring และด้านหลังก็รองรับด้วย Leaf Spring แบบ Heavy Duty ทำให้ขับได้อย่างมั่นคงแม้ในสภาพถนนที่ขรุขระ ระบบเบรกเป็นแบบดรัมทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ Power Brake Booster ช่วยลดระยะเบรกเมื่อบรรทุกของหนัก เรื่องความปลอดภัย Tata Intra V50 ปี 2025 ก็ไม่ธรรมดาเพราะมาพร้อมระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน มีระบบ central lock และเข็มขัดนิรภัยแบบ ELR พร้อมโครงสร้างตัวถังที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงจาก Bharat NCAP ประเทศอินเดีย นอกจากนี้ยังมี Daytime Running Light เพิ่มความปลอดภัยในตอนกลางวัน และกระจกมองข้างแบบปอรับมือขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มมุมมองในการขับ จุดขายสำคัญของ Tata Intra V50 รุ่นนี้คือการเป็นรถบรรทุกขนาดเล็กที่ให้พื้นที่บรรทุกใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ราคาประหยัดอะไหล่หาง่ายทนทานและบำรุงรักษาง่ายด้วยการออกแบบที่คำนึงถึงผู้ใช้งานสายลุยหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องเดินทางทุกวัน ด้วยราคาค่าตัวเริ่มต้นที่ประมาณ 440,000 บาท ขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและโปรโมชั่นในแต่ละประเทศทำให้ Intra V50 กลายเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองในกลุ่มรถกระบะขนาดเล็กเชิงพาณิชย์ สรุปโดยรวม Tata Intra V50 ปี 2025 เป็นรถกระบะขนาดเล็กที่ตอบโจทย์คนทำธุรกิจ SME หรือขนส่งทั่วไปได้เป็นอย่างดี ด้วยความแข็งแกร่งของตัวรถเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันภายในใช้งานง่ายพื้นที่บรรทุกกว้างราคาจับต้องได้ และมีสมรรถนะที่เกินตัวเหมาะมากสำหรับคนที่มองหารถกระบะใช้งานหนักที่ไม่ต้องจ่ายแพง ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะเพื่อการพาณิชย์สักคัน ในราคาที่คุ้มค่า Tata Intra V50 ปี 2025 คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้ากับรถรุ่นใหม่จากช่อง Channel Name Thailand อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้แปลกลับเป็นภาษาอังกฤษ เพิ่มเสียงพากย์หรือทำซับไตเติลก็แจ้งผมได้เลยครับ